วาเวกฮอดดาวยิงเลือดดัดเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัววาเวกฮอดกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเบอร์ลี่มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดล่าสุดเวกฮอดกล่าวถึงการย้ายทีมในครั้งนี้ว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเคยดวลกับสโมสรแห่งนี้ในอดีตและมันก็เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ตอนนี้จะมีโอกาสสวมเสื้อสีแดงอันโด่งดังนี้ผมได้เห็นพัฒนาการของยูไนเต็ดภายใต้เอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้และแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มเล่นในส่วนของผมเพื่อผลักดันทีมไปสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าผมสัญญาได้ว่าจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อสโมสรตราบเท่าที่ยังอยู่ที่นี่ผมขอบคุณทุกคนที่มีส่วนในการพาผมมาถึงจุดนี้และตอนนี้ผมรอคอยที่จะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่และมีส่วนร่วมทันทีสำหรับเวกฮอดวัย 30 ปีถูกเบซิกตัดยืมตัวมาใช้งานในฤดูกาลนี้และโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงซัดไป 9 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 18 นัดติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ 19 นัดยิงไปแล้ว 5 ประตูรวมถึง 2 ประตูในฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมาด้วยทั้งนี้เบซิกตัดแถลงการยืนยันว่าพวกเขาได้เงินชดเชยจำนวน 2,825,000 ยูโรประมาณ 100 ล้านบาทจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อแลกกับการปล่อยเวกฮอด